ครับสำหรับ ร้านหวายเก้าเส้นนี่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งคุณสานิตคณิตบุตรนะครับ ซึ่งมีความคุ้นเคยกับผมมาประมาณ 40 ปีเศษแล้ว ตั้งแต่เขายังหนุ่มๆนะครับ วัยเป็นวัยรุ่นแล้วเตะแล้วก็ควบคู่กับคุณคำลน เทียมเวหานะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าแขวงท่าทรายปัจจุบันนี้ ทั้งสองท่านนั้นนะครับ ก็เป็นนักตะกร้อที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะยิ่งคุณสานิตนั้นเป็นนักตะกร้อ ทีมชาติเคยเตะให้กับในนามของทีมพลังดม แล้วก็เตะให้กับในนามของไทยรัฐนะครับ ที่ส่งไปแข่งขันที่เชียงใหม่ได้รับชัยชนะกลับมา คุณสานิตหรือคุณคล้อยเนี่ยนะครับหวายเก้าเส้นเนี่ย ก็ถือนอกจาก เป็นนักตะกร้อแล้วก็ยังมีชอบกีฬาประเภทฟุตบอล ที่จะดูแลส่งเสริมฟุตบอลโดยทั่วกันเด็กและเยาวชนนั้นแกจะให้การสนับสนุนตลอดเวลา โดยเฉพาะยิ่งร้านหวายเก้าเส้นนี้นะครับ เขาได้ก่อตั้งมาประมาณ 30 ปีที่แล้วนะครับตั้งที่อยู่ห้าง เดอะมอลล์งามวงวานช่วงก่อนนั้นนะครับ ก็จะเป็นร้านที่มีชื่อเสียง มีความชำนาญในการร้อยหวายเก้าเส้น ร้อยเชือกร่มต่างๆนอกจากนั้นจะเห็นได้ว่า ลักษณะของการร้อยการทำงานของร้านหวายเก้าเส้นนั้น ค่อนข้างจะแปลกจากที่อื่นเพราะที่อื่นเนี่ยก็จะใช้กาวเป็นหลัก แต่อันนี้เขาใช้ทักษะฝีมือในการที่จะยึดและหล่อทองเนี่ยให้ได้ขนาดพอดีเมื่อทำหัวทองทำหัวสายร่มที่เป็นปุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีความเหนียวแน่น แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาบางแห่งนะครับ ไปทำเนี่ยแบบใช้กาวหรือกาว ตาช้างไปหยอดแต่เวลาท่านจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงทำไม่ได้ต้องงัดทิ้ง อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคในการทำและมีฝีมือ และโดยเฉพาะยิ่งคุณคล้อยหรือคุณสานิตกนิตบุตรนั้น เขามีตระกูลที่ อยู่เรือประมงมาก่อน อาการร้อยเชือกร้อยไหวสิ่งต่างๆที่แง่เงื่อนเชือกเงื่อนอะไรนั้นเขาจะมีทักษะในการร้อยที่ เป็นลักษณะของที่ถูกต้อง และแก้ไขได้ง่าย เราจะเห็นว่าสร้อยแต่ละแห่งนั้นนอกจากรูปตุ้มที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วหรือแม้กระทั่งสร้อยที่ยาวแล้วเลื่อนให้มาสั้นก็ได้อีก อันนี้ถือว่าเป็นทักษะและเป็นฝีมือนะครับ ซึ่งยอมรับว่า เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ ร้านต่างๆที่ผมเห็นมาแล้วนะครับ ฝีมือสู้คุณสานิตไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งหวายเก้าเส้นของคุณร้อยเนี่ยได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนและแฟนๆพระเครื่องเนี่ยเป็นจำนวนมากทุกๆท่านนั้นให้ความไว้วางใจโดยเฉพาะยิ่งนะครับ ทองนี่ก็เป็นทองแท้นะครับแล้วทองที่ได้มาตรฐานแล้วการทำทองต่างๆนั้นก็จะทำอย่างมีทักษะคุณคณิตสานิตกนิตบุตรนั้นถือว่าเป็นร้านหวายเก้าเส้นที่ได้ยืนยันว่าในประเทศไทยนั้นผมยังไม่มีร้านไหนนะครับที่ทำได้อย่าง หวายเก้าเส้นแห่งนี้เลย เป็นที่ยอมรับแท้ๆครับว่าหวายเก้าเส้นนั้นเป็นเครื่องการันตีสำหรับวงการพระเครื่อง ที่ระดับอินเตอร์จริงๆครับ